สวัสดีครับ ถ้าคุณคือนักขายประกันที่เคยลุยภาคสนาม เคยวิ่งหาลูกค้า เคยเปิดการขายในทุกสถานการณ์ ผมเชื่อว่าคุณคือคนที่มีวินัย กล้าลุย และอดทน แต่คุณก็อาจจะเคยเจอเหมือนกันใช่ไหมครับ ลูกค้ายกเลิกกรมธรรม์เบี้ยต่อไม่ผ่าน รายได้ไม่แน่นอน ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกเดือน วันนี้ผมอยากชวนคุณเปิดใจกับแพลตฟอร์มใหม่ที่ชื่อว่า Easy Flow ระบบสร้างรายได้แบบอัตโนมัติที่ออกแบบมาเพื่อคนที่อยากมีรายได้สม่ำเสมอ โดยไม่ต้องขายซ้ำซากทุกวัน ไม่ต้องโทรทำนัด ไม่ต้องไปเจอลูกค้า ไม่ต้องปิดการขายเอง เพราะระบบนี้ปิดการขายแทนคุณ ด้วยคลิปอธิบาย บวกคอร์สเรียนอัตโนมัติ และระบบติดตาม และที่สำคัญที่สุด ไม่มีเจ้านาย ไม่มียอด ไม่ต้อง report คุณใช้แค่มือถือเครื่องเดียว ใช้เวลาเรียนรู้วันละหนึ่งชั่วโมง แล้วให้ระบบทำงานแทนคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะกับคนที่เคยขายประกัน เพราะคุณมีพื้นฐานการสื่อสาร เพียงแค่เปลี่ยนจากการขายความคุ้มครอง มาเป็นการสร้างโอกาสทางการเงินอัตโนมัติ คุณไม่ต้องทิ้งสิ่งที่ทำอยู่ แต่คุณสามารถเพิ่มรายได้อีกช่องทางได้ทันที โดยไม่กระทบงานเดิม ถ้าคุณสนใจเรียนรู้ระบบ Easy Flow ผมมีคลิปแนะนำฟรี หนึ่ง ชั่วโมง เข้าใจง่าย พร้อมเริ่มต้นได้เลย แค่เปิดใจ คุณอาจพบรายได้ที่มั่นคงกว่า โดยไม่ต้องวิ่งหาลูกค้าอีกต่อไป ทักมาขอคลิปเรียน Easy Flow ได้เลยครับ โดยความเคารพและหวังดีครับ